ใช่
มาแล้วน้องช้าง Enjoy ไหม ไม่เอา
ใจเย็นลูกอย่าทิ้งลงไปนะเป็นเรื่องเลยนะ
อยากอยากให้ดูหน้าผู้โดยสารตอนนี้วะ
ช่วยด้วย วันนี้เราจะมาพา ลูกชายไปเที่ยวงานวันเด็ก ในปีที่เขาไม่จัดที่ไหนเลยเราได้พาชุนหะมาที่ปางช้างอะไรวะแม่
แคมป์ช้างทวีชัย
แคมป์ช้างทวีชัยที่ศรีสวัสดิ์เงินติดล้อแฮ่ศรีสวัสดิ์กาญจนบุรีนะครับก็ไปดูกันแล้วกันว่าน้องชุนจะมี action ยังไงกับน้องๆพี่ๆช้างๆที่อ่าก่อนอื่นเลยเราต้องปลุกลูกให้ตื่นก่อน ชุน ชุน นี่คือการปลุกลูกวิธีแรกวิธีแรกคือ
อ่ะเราเป็น
วิธีแรกคือจับจมูกก่อนชุนชุน เริ่มแล้วเริ่มมีอาการเริ่มมีอาการวิธีสองจับคางครับ ชุนชุน
พ่อปลุกอย่างนี้ตลอดเลยจริงเหรอ จริงวะเนี่ยไม่ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ย
ชุน เอ้ ตื่นได้แล้วลูกตอนนี้กำลังประมวลผลนะฮะ
จริง
ปีปี เออ นะครับชุนจับที่คางหน่อยครับจับที่คางหน่อย กินน้ำลูกพ่อน้ำไม่กิน กินน้ำกินน้ำ อ่า fresh แล้ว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  ถ้าเราเงียบล่ะ ทีให้นอนไม่นอน ทีไม่ให้นอนจะนอนนะ ไปหรือเปล่า เพื่อนนะ
ตื่นหรือยัง
แล้ว
ตื่นหรือยังจ๊ะ ไป ไปดูช้างกัน ตื่นยังเท่
เอ๊ะ
เท่ก่อนเท่พร้อมแล้วเท่
พามาดูช้างครับ
พ่อพามาไหนเนี่ย
พ่อพามาดูช้าง นี่คุณจะมาซื้ออาหารไปเลี้ยงช้างนะลูก อืมวันนี้ตื่นตาตื่นใจมากเลยนะ ตื่นเต้นมากเลยนะตอนนี้
เอาอารมณ์มาแค่นี้เหรอ
เอาลงมาแค่นี้
เดี๋ยวแม่ซื้อให้ถุงละห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทไม่แพงนะครับใครที่อยากจะมาเที่ยวแล้วก็ให้อาหารช้างที่นี่นะห้าสิบบาทน่ารัก กินได้ป่ะ กินได้ป่ะ อ๋อ
ไหนช้าง
อ๋อพี่ช้าง
ไหนช้างน้องชุน
พี่ช้าง
ช้างอ่ะ
โอ้โห
อือหือโหเขียวแรงเลย
โอ้โห โอ้โห
อือหือ
ไหน ไหนมา
ให้คนอื่นบ้างให้คนอื่นบ้าง พ่อแล้วตัวไหนน้องขมิ้นอ่ะ
ไหนขมิ้นอยู่ไหนขมิ้นตัวไหนครับขมิ้นขมิ้นขมิ้นตัวไหนครับตัวนี้เหรอแล้วตัวเล็กชื่ออะไรนะตัวตัวนู้นนะครับชื่ออะไรนะ
ลุงไม่ได้ยินพ่อได้ยินว่าอะไรนะ
หน่วย หน่วย
ช้างน้อยเหรอทำไมมันโตไวจังอะลุง
นี่ ขมิ้นนี่ไง เออใช่เหรอ
ฮะ อืม ขมิ้นเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวมาใหม่แบ่งกัน อืมไม่รู้เหมือนกัน
ขมิ้นขมิ้นนี่
อ๋อแม่ขมิ้นอยู่ข้างในครับ
อ๋อแม่ขมิ้นตัวเล็กนะอันนี้ก็ขมิ้นเหรอ
อ๋อ
อันนี้มารีนีครับ
อ๋อมาที่นี่
เนาะ
อันนี้ไทย มาลูกไง
อ่ะ
น้องชุน
ชวนถือ
ถือไหม อึ๊บ อึ๊บ อึ๊บ
ไม่เอา โอ้โหเสียงดังเลยนะ แม่ขมิ้นคือใคร
แม่ขมิ้นคือลูกช้างตัวน้อยๆเลยอายุเท่ากับน้องชุนเลยวันนี้ไม่ได้เจอครับ
เท่าน้องชุน
หัวเขาจะมีผมเยอะกว่านี้ประมาณนี้นะไซส์ประมาณนี้นะ
<laughs>
อืม ผมเหมือนน้องชุนเลย ไม่อยากจับหมวกมากตอนนี้กำลังเนียนกติจะถอดหมวกออก ช้าง อยู่ในแท่นพระพราสมเด็จชุน กำลังจะทรงช้างมาครั้งแรกในชีวิตเป็นไงบ้างครับตอนนี้ เราไปดูปลามาจึก ไม่ตอบนะครับไม่ตอบตื่นเต้นอยู่
ที่นี่ค่าขี่ช้างนะคะ ก็จะคนละผู้ใหญ่สองร้อยสี่สิบห้าบาท
สอง เหมือนเขาลดราคาป่ะช่วงเนี้ย
แล้วก็เด็กเขาบอกว่าเด็กอุ้มไม่คิด
แนะนำนะครับถ้าจะมาขี่ช้างให้มาคนเดียวสงสารเขานะ
อ้าวแล้วเราอ่ะ
เราถือว่าเป็นครอบครัว
อ๋อไม่นับ
ไม่นับเพิ่งแชร์ไปเลยเพจเพราะว่าไม่นี่ยังไม่แนะนำให้ขี่หลังช้าง
อ้าว
แต่ว่าแม่จ่ายตังค์ไปแล้วไม่เป็นไรหรอก
แม่อยากให้ลูกมีประสบการณ์นะ
ใช่
ครั้งเดียวเบอร์อะไร
โอ้เบอร์เริ่มเลยเบอร์เริ่มเลยแม่
อะไรเหรอ อะไรเหรอไหน
อืมช้างนั่งตรงนี้เหรอ
พี่เขานั่งตรงนั้นละให้เรานั่งตรงคอขึ้นยากอ่ะ นี่วินของเราชื่อแม่บุญทรัพย์ <laughs>
เดินเบาๆลูกเดินเบาๆพี่บุญทรัพย์
แม่คนสวย
ดูดูคนนู้นก่อนดีกว่า จุนหาเนี่ย
โอ้ย
ใจเย็นลูกอย่าทิ้งลงไปนะเป็นเรื่องเลยนะ อ้าว
โอ้ยเดี๋ยวนะ มันต้องแบบ ลานช้างเหรอ
ลานช้าง
กางเต็นท์ได้เหรอ
กางเต็นท์นะกางเต็นท์ได้นี่มะเขคือประตูมะเข มะเขว่าอะไรวะ อุ้ย
เอ้ยไม่จ้าไม่ได้ว่าอะไรแม่บุญทรัพย์เลย
ไม่ครับแม่บุญทรัพย์ใจเย็นๆนะลูกนะ
นี่ก็เป็น บ้าน
บ้านมะเข ทำไมเราต้องเดินเราไม่ต้องตามรถไอ้รถไอ้ คันนี้ด้วยเนี่ย
ฝุ่นเหรอ
ฝุ่นตลบตบอวน
เป็นเป็นวิดีโอที่ไม่ได้อะไรเลย เป็นหมู่บ้านควานช้าง
นี่ไง นั่นใช่ไหม นั่นคือน้องน้องขมิ้นใช่ไหมครับ
คือแม่ขมิ้นน้องขมิ้นที่เราตามหา น้องมาอยู่ในนี้เพราะว่าแม่น้องไม่สบาย
ใช่
ช้างจะลงน้ำ
โอ้โห
ด้านข้างหน้านะคะก็จะเป็นทางชัน
โอ้โห
พ่อเก่ง เก่งจนบั้นท้ายเบี้ยวแล้วเนี่ย
ใช่เก่งตรงนี้หลังหลังเริ่มคดแล้วเนี่ย หลังโก้งมาหน่อยละ
ลง ลงไปแล้วเป็นอัมพาตท่อนล่างไปเลย
ไม่ต้องก็ได้มาครับมาขึ้นช้างเถอะ
อ้าว
โอ้โหเก่งจังเลยเย้
อ้าว
นี่คือแม่บุญทรัพย์
ช้าง
ที่พาเรานั่งไปตุเลงตุเลงเมื่อกี้นี้
ช้างขอบคุณนะขอบคุณพี่ช้าง ขอบคุณนะ
จื้อ จื้อ
อืม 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 อืมคนละเล่นอ่ะ
หมดแล้วจ้า
หมดแล้วบ๊ายบาย
ทำอะไรกันเต้นรำกันเหรอ?